สวัสดีครับและขอต้อนรับทุกท่านนะครับที่ติดตาม VOA ภาคภาษาไทยจากกรุงวอชิงตันเข้าสู่ช่วงคุยข่าวเช้านี้กับ VOA Thai ผ่านทาง Facebook Live ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ 22 เมษายน 2564 ตามเวลาในประเทศไทยครับวันนี้อยู่กัน 3 คนนะครับผมนพรัตน์ชัยเฉลิมมงคลร่วมด้วยคุณรัฐพลอ่อนสนิทและคุณจนินทร์ภักดีธรรมครับประเด็นที่เรานำมาเสนอในวันนี้เรื่องแรกต้องเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากเมื่อวานเรื่องของการ ไต่สวนคดีการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์นะครับโดยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเมริกกาแลนด์ประกาศเริ่มการสืบสวนสำนักงานตำรวจนครมินนิแอโปลิสรัฐมินนิโซตาครับหลังจากที่อดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจเดริกโชวินถูกตัดสินว่ามีความผิดหลายข้อหารวมทั้งข้อหาฆาตกรรมและทำให้ ชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันจอร์จฟลอยด์เสียชีวิตนะครับโดยรัฐมนตรีกาแลนด์กล่าวว่าที่กระทรวงยุติธรรมสหรัฐประกาศการสืบสวนสำนักงานตำรวจนครมินนิแอโปลิสที่ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้วิธีที่ผิดกฎหมายหรือขัดกับรัฐธรรมนูญของสหรัฐในการจับกุมผู้ต้องหาและประชาชนหรือไม่นะครับในการสืบสวนครั้งนี้จะมีการแยกออกจากการสืบสวนกรณีอาชญากรรมต่อจอร์จฟลอยด์ผู้ถูกอดีตเจ้าหน้าที่ตำรวจชอวินจับกุมและใช้เข่ากดทับที่คอเป็นเวลา 9 นาทีครึ่งจนเสียชีวิตเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนำไปสู่การปลุกกระแสเดินขบวนเรียกร้องการใช้สิทธิพลเมืองหลายเมืองทั่วสหรัฐรวมทั้งในหลายประเทศภายใต้คำขวัญ Black Lives Matter นะครับโดยวันอังคารที่ผ่านมาคณะลูกขุนที่ดูแลคดีนี้มีคำพิพากษาว่าเดริกชอวิน มีความผิดจริงในข้อหาที่ว่าฆาตกรรมและทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยรัฐมนตรีกาแลนกล่าวด้วยครับว่าเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ในสหรัฐปฏิบัติหน้าที่อย่างมีเกียรติภายใต้กรอบของกฎหมายและตนเองก็เชื่อว่าตำรวจที่ดีไม่ต้องการทำงานภายใต้ระบบที่อนุญาตให้มีการทำงานปฏิบัติหน้าที่อย่างไม่ถูกต้องโดยการสืบสวนสำนักงานตำรวจนครมินนิแอโปลิสครั้งนี้นะครับนอกจากจะตรวจสอบวิธีการที่ตำรวจนำมาใช้แล้วยังมีการสืบสวนด้วยว่ามีความเชื่อมโยงกับพฤติกรรมเลือกปฏิบัติหรือไม่และมีการตอบสนองต่อข้อกล่าวหาเรื่องการประพฤติผิดของตำรวจอย่างไรหรือไม่นะครับโดยก่อนหน้านี้ทางกระทรวงยุติธรรมสหรัฐมีเริ่มการสืบสวนไปแล้วว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของจอร์จฟลอยด์ ได้ละเมิดสิทธิพลเมืองของตัวชายผู้นี้หรือไม่ซึ่งความคืบหน้าในคดีนี้เมื่อมีออกเพิ่มเติมเราจะนำมาเสนอให้ฟังนะครับ จากเรื่องของ จอร์จฟลอยด์มีประเด็นหนึ่งที่เราติดตามกันมาระยะหนึ่งและเราก็มีอัปเดตคืบหน้าเกี่ยวกับกรณีของเชฟไทยในนิวยอร์กที่ร้องขอความยุติธรรมกรณีตนและสัตว์เลี้ยงตนถูกทำร้ายคุณจนินได้ไปพูดคุยและมีรายละเอียดมานำเสนอใช่ไหมครับ
มีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคุณสุชานันท์อักษรนันท์นะคะหรือคุณรุ้งนะคะอย่างที่คุณนภรัตน์บอกค่ะเป็นเชฟและเจ้าของร้านอาหารไทยชื่อดังนะคะบาวเบิร์กในนครนิวยอร์กค่ะซึ่งเล่าก่อนว่าปกตินะคะคุณรุ้งกับแฟนคุณรุ้งนะคะก็จะพาสัตว์เลี้ยงทั้ง4ตัวก็คือแมว2ตัวสุนัข1ตัวแล้วก็ นกขนาดเล็กค่ะออกมาเดินเล่นในละแวกบ้านนะคะเป็นประจำก็จะมีแมวตัวหนึ่งใส่ตะกร้าและแมวที่เป็นข่าวตัวนึงคือแมวพอนสูนะคะก็ตัวนี้ค่ะคุณรุ้งเล่าให้ฟังว่าจะเชื่องมากเหมือนน้องหมาเลยเธอก็จะใช้วิธีการเดินด้วยการใช้สายจูงค่ะอาจจะแปลกตาสำหรับคนไทยสัก
อืม
หลายๆคนเหมือนกันนะคะการเดินแมวด้วยสายจูงค่ะแต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดฝันค่ะก็เกิดขึ้นวันอีสเตอร์เลยค่ะวันอาทิตย์ที่5 เมษายนนะคะต้นเดือนนี้ค่ะทางตำรวจนิวยอร์กนะคะได้ยืนยันกับดิฉันนะคะว่าได้รับร้องเรียนเหตุทำร้ายร่างกายที่สวนสาธารณะนะแคเรนนะคะในย่านบรุกลินนะคะในแถวบ้านของคุณรุ้งนะคะซึ่งก็มีคู่กรณีก็คือคุณรุ้งนี่แหละค่ะโดยเมื่อดิฉันมีโอกาสเข้าไปสัมภาษณ์สอบถามคุณรุ้งนะคะเธอเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า
อืม อืม
มีเด็กคนหนึ่งค่ะอายุประมาณ12นะคะวิ่งเข้ามาเหมือนกับมาราธอนเลยค่ะ แล้วก็แรงขนาดนั้นนะคะวิ่งเข้ามาใส่สายจูงของน้องพรสุนะคะก็
อืม
ทำให้แมวของเธอนะคะปลิวขึ้นไปบนอากาศนะคะแล้วก็ตกลงมากระแทกพื้นอย่างแรงตอนที่ฉันเข้าไปคุยนะคะคุณรุ้งบอกว่าพรสุนะคะมีโรคหัวใจอยู่แล้วต้องทานยาเป็นประจำเลย3ครั้งต่อวันแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่จะต้องพาพรสุออกไปรับอากาศข้างนอกบ้างไม่ให้อยู่ในบ้านอย่างเดียวนะคะคราวนี้กลับมาเล่าต่อค่ะพรสุนะคะก็ตกใจค่ะเธอตะเกียกตะกายค่ะพยายามที่จะวิ่งหนีค่ะคือเชือกนะคะติดอยู่หลุดจากมือของคุณรุ้งไปแล้วค่ะไปติดอยู่ที่ตัวของเด็กคนนั้นค่ะเด็กคนนั้นก็เห็นแล้วก็วิ่งต่อไปก็ลากพรสุไปตามทางนะคะ
อืม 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 อืม
ก็ คุณรุ้งหลังจากนั้นค่ะเธอก็รีบวิ่งเข้าไปเก็บพรสุที่กำลังชักนะคะอยู่บนพื้นนะคะเข้าไปกอดเจ้าแมวตัวน้อยนะคะก็เสียชีวิตฉับพลันค่ะด้วยช็อกไปนะคะในอ้อมกอดของเธอค่ะด้วยความที่เธอ
อืม
นะคะที่เพิ่งเกิดขึ้นเธอก็ถามเด็กคนนั้นว่าทำอะไรลงไปค่ะแต่แม่ของเด็กนะคะที่มาพร้อมกับกลุ่มเพื่อนประมาณ8คนเนี่ยค่ะก็สวนกลับมาด้วยการด่าใช้คำหยาบนะคะแล้วก็เกิดการมีปากเสียงกันขึ้นค่ะตอนนี้นี่เองค่ะคลิปไวรัลนะคะที่คนไทยเราเห็นกันได้แชร์กันทั่วในอินเทอร์เน็ตนะคะแสดงเห็นถึงเหตุการณ์ค่ะที่บานปลายค่ะโดยจะเห็นผู้หญิงคนนึงค่ะพุ่งตัวเข้าใส่คุณรุ้งค่ะทำให้เธอล้มลงกับพื้นนะคะถูกรุมทำร้ายค่ะมีการเตะเข้าที่ท้องกระทืบที่แขนขาหลายทีนะคะจะเห็นว่าเธอพยายามเอามือมาป้องหน้านะคะไม่ให้ถูกเล็บจิกเข้าไปตรงบริเวณที่ตาเธอนะคะ
อืม
คราวนี้พอเราฟังเสียงในคลิปนะคะฟังดีๆจะได้ยินเสียงว่ากลุ่มของฝ่ายผู้ปกครองของเด็กนะคะกล่าวหาว่าคุณรุ้งเนี่ยไปทำร้ายเด็กก่อนนะคะแล้วก็สมควรโดนกระทำเพราะเธอเอาแมวมาเสี่ยงเอาแมวมาเดินเล่นเองคุณรุ้งยืนยันกับดิฉันนะคะว่าเธอไม่ได้แตะต้องตัวของเด็กเลยค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณรุ้งยังบอกนะคะว่าแฟนของเธอค่ะต้องการเข้าที่เข้ามาห้ามปรามนะคะเขตทะเลาะวิวาทเนี่ยค่ะก็ ถูกต่อยจนแว่นตาแตกแล้วก็จมูกหักนะคะนกที่เกาะอยู่บนบ่าของแฟนนะคะก็ถูกชกด้วยเหมือนกันก็บินหนีไปตอนที่ฉันไปนะคะจะเห็นว่านกเนี่ยจะมีเหมือนกับ รอยตรงแก้มค่ะแต่สัตว์นะคะที่เราไปเจอนะคะอย่างที่ฉันไปเจอของ
อืม
หมานะคะก็แมวอีกตัวหนึ่งที่รอดมาจาก attack เนี่ยนะคะ alleged attack นะคะก็กลัวคนมากเลยค่ะเราเห็นเขาก็จะแบบว่าไม่กล้าเข้าใกล้เลยคุณรุ้งบอกปกติเนี่ยลูกๆของเธอนะคะจะเป็นอะไรที่
อืม
friendly มากมากจะ happy ตลอดเวลาตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาไม่ทานข้าวมาหลายวันแล้วก็จะเห็นว่าสัตว์ค่อนข้างจะเครียด
อืม
อ๋อ
นะคะ
ครับ
ก็ นะคะเธอก็บอกว่ากลับมาแล้วต่อก็มีคนโทรเรียกตำรวจพอตำรวจมาถึงปุ๊บกลุ่มทางฝั่งของผู้ปกครองเด็กค่ะก็ได้ขึ้นรถแล้วก็หายไปเลยนะคะเธอก็พูดด้วยเสียงปนน้ำตาฟังบีบหัวใจนะคะบอกว่าใจสลายมากลูกของเธอ
อืม
พรสูนะคะตายแล้วแล้วก็พวกนี้ก็หนีไปได้นะคะดิฉันก็ติดต่อไปทาง NYPD ค่ะตำรวจนิวยอร์กเพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะจากมุมมองของฝ่ายผู้ถูกกล่าวหาค่ะแต่ก็รับคำตอบว่าตอนนี้กำลังดำเนินคดีอยู่นะคะก็เวลาก็ผ่านไปประมาณหลายสัปดาห์ค่ะคุณรุ้งก็บอกว่าไม่ค่อยจะมีความคืบหน้าเท่าไหร่นะคะเธอก็บอกว่า เธอก็ ตอนที่โทรไปคุยนะคะตำรวจก็บอกว่านี่โดนทำร้ายตรงปาร์คนี้ใช่ไหม จะโทรมาทำไมเธอไปทำเขาก่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีการ
อืม
พูดคุยกันไปมานะคะทั้งนี้ค่ะเธอจึงเล่าประสบการณ์ดังกล่าวนะคะผ่านทางโลกโซเชียลค่ะซึ่งได้รับความ สนใจอย่างล้นหลามในชั่วข้ามคืนนะคะแฮชแท็กที่เราเห็นกันนะคะที่เทรนด์ขึ้น Twitter เนี่ยค่ะชื่อว่า Justice for Ponsu นะคะมีคนติดต่อเข้ามาให้กำลังใจก็อยากร่วมบริจาคเงินเป็นจำนวนมากเพื่อให้เธอสู้คดีนะคะทางด้านกงสุลไทยค่ะในนครนิวยอร์กก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะติดต่อเธอมาขอรหัสคดีให้คำมั่นค่ะว่าจะประสานงานต่อกับตำรวจนะคะก็เธอก็ทิ้งท้ายว่าจะสู้ต่อค่ะก็มีอัปเดตวันนี้ขึ้นมานิดนึงจากการออกข่าวไปเมื่อวานนะคะแล้วก็พลังของโซเชียลมีเดียนะคะ หัวหน้าของตำรวจท้องถิ่นของโรงพักนะคะได้ติดต่อเธอมาบอกว่ากำลังดำเนินคดีอยู่นะคะกำลังจะพยายามเอาคนผิดมาลงโทษให้ด้วยแล้วก็มีการสอบปากคำพยานเพิ่มขึ้นด้วยค่ะนี้
คุณจนินถามนิดนึงที่ไปดูพื้นที่มาที่สวนสาธารณะที่บรุกลินเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงเป็นประมาณว่าครอบครัวไปกันได้ปกติไม่ได้มีอะไรน่ากลัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งคิดว่าวันอีสเตอร์ก็น่าจะเป็นวันที่ครอบครัวพาลูกๆพาเด็กๆไปเที่ยวอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับบรรยากาศบริเวณนั้นไม่ได้เป็นที่ที่แบบควรจะต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยถูกไหม
ค่ะคุณรัตพลใช่ค่ะบรรยากาศตรงนั้นนะคะไม่จำเป็นจะต้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเลยเป็นย่านในวิลเลียมสเบิร์กของบรุกลินค่ะซึ่งค่อนข้างจะเป็นย่านที่ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะคะดิฉันก็มีโอกาสได้ไปที่สวนสาธารณะนั้นพอสมควรนะคะไม่ว่าจะไปดูเพื่อนเล่นเบสบอลหรือเราจะไปเดิน เมื่อวานนะคะที่ได้ไปที่สวนสาธารณะค่ะก็มีบรรยากาศดีปกติค่ะมีคนเข็นรถเข็นจูงสัตว์เลี้ยงนะคะบรรยากาศดีเด็กเล่นบาสเกตบอลปกติค่ะทุกอย่างค่ะ ค่อนข้างมีความปลอดภัย
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับเราจะมาติดตามกันต่อว่าคดีนี้จะคืบหน้าไปอย่างไรนะครับเพราะหลายคนคงให้ความสนใจอย่างที่คุณจนินบอกนะครับได้รับแรงสนับสนุนได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมาก ครับจากเรื่องทางสังคมเรามาดูเรื่องของโควิดดีกว่าวันนี้มีความคืบหน้าหลายเรื่องโดยเฉพาะเรื่องของ วัคซีนที่คุณรัตพลมีสรุปหลายประเด็นมานำเสนอใช่ไหมครับ
ครับข่าวแรกนะครับปรากฏว่าพบวัคซีนปลอมของไฟเซอร์นะครับเป็นบรรจุภัณฑ์ที่มีป้ายฉลากของไฟเซอร์และบริษัทก็ยืนยันในกรณีนี้เนี่ยใน2ประเทศนะก็คือที่ประเทศโปแลนด์แล้วก็ประเทศเม็กซิโกนะของเม็กซิโกเนี่ยน่ากลัวเพราะว่ามีคนเนี่ยฉีดไปแล้วด้วย80รายนะแล้วก็
อืม
วัคซีนที่เม็กซิโกที่เป็นวัคซีนปลอมของไฟเซอร์เนี่ยตั้งราคาไว้สูงครับคุณนพรัตน์ $1,000 หรือว่า
โอ้
30,000 กว่าบาทนะฮะ ตัวเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นของเม็กซิโกนะที่อยู่ในรัฐนูโวลีองนะฮะบอกว่าคนที่ได้รับการฉีดเนี่ยไม่ได้ล้มป่วยลงนะอาจจะเป็นการใช้สารที่ไม่ได้เป็นอันตรายต่อร่างกายนะตามเจ้าหน้าที่บอกนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่โปแลนด์นะบอกครับว่า
อืม
พบว่ามีชายผู้หนึ่งอยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วก็มีวัคซีนของไฟเซอร์ปลอมพอไฟเซอร์เอามาตรวจนะก็พบสารที่คล้ายๆว่าเป็นสารดูแลผิวพรรณไม่ให้ผิวหนังเหี่ยวย่นนะบรรจุอยู่ในผลิตภัณฑ์ดังกล่าวขณะเดียวกันถ้าสืบไปที่ประเทศอื่นเช่นกันเช่นจีนแล้วก็แอฟริกาใต้เนี่ย
อืม
พบด้วยนะว่ามีการยึดวัคซีนปลอมหลายพันโดสนะแล้วก็จับผู้ต้องสงสัยไปแล้วจำนวนมากตามรายงานของอินเตอร์โพลนะ สำหรับเม็กซิโกยังมีกรณีอื่นด้วยครับคุณนพรัตน์คือมีคนใช้เครื่องบินส่วนตัวนะลำเลียงวัคซีนที่ดูเหมือนว่าจะเป็นสปุตนิกของรัสเซียนะยึดไว้ได้เหมือนกันแล้วก็เครื่องบินนั้นเนี่ยตั้งใจที่จะมุ่งหน้าไปที่ประเทศฮอนดูรัสแต่ว่าไม่มีการตรวจสอบนะว่าตกลงเนี่ยเป็นสปุตนิกของแท้หรือว่าของปลอมฮะ
ครับ อืม ครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะฮะเกี่ยวข้องกับวัคซีนที่ประเทศจีนคือตอนนี้ใครๆก็พูดถึงการที่จะอำนวยความสะดวก การเดินทางระหว่างประเทศสำหรับผู้ที่มีวัคซีนจีนเองก็ตั้งใจที่จะ ทำวัคซีนพาสปอร์ตนะก็คืออำนวยความสะดวกการเดินทางเข้าประเทศสำหรับคนที่ฉีดวัคซีนแต่นะครับบอกว่าต้องเป็นคนที่ฉีดวัคซีน ยี่ห้อของจีนนะ
อืม
ก็มี2ยี่ห้อก็คือ ซีโนฟาร์มแล้วก็ชิโนแวคนะฮะ
อืม
สองอันนี้เนี่ยคนก็กังวลถึงประสิทธิภาพแน่นอนว่าถ้าเปรียบเทียบตามข้อมูลของบลูเบิร์กนะครับของชิโนแวคเนี่ยมีประสิทธิภาพ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนชิโนฟาร์มเนี่ยมีประสิทธิภาพ 79% นะฮะเทียบกับของ ไฟเซอร์โมเดอร์นาแล้วก็สปุตนิกเนี่ย3อันหลังเนี่ยประสิทธิภาพอยู่ที่กว่า 90% นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องที่คนก็ตั้งคำถาม
อืม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งครับคุณนพรัตน์คือ
ครับ
วัคซีนพาสปอร์ตเนี่ย ใช่ว่าจะเข้าได้ง่ายนะตอนนี้เพราะว่า
อืม
ถ้าเข้าแล้วเนี่ยคุณก็ต้อง1ต้องโชว์ว่าตรวจสอบว่าคุณเนี่ย ไม่ได้เป็นโควิด -19 นะฮะ2คุณก็ต้อง quarantine กักตัวกว่า1สัปดาห์แล้วจ่ายค่าใช้จ่ายเองในจีนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามต่อมาที่ต้องติดตามก็คือว่า
อืม
จะผ่อนปรนเหล่านี้หรือไม่ถ้าใช้วัคซีนของจีนนะแล้วก็จะยอมรับวัคซีนของสูตรของประเทศอื่นหรือไม่นะเช่น ไฟเซอร์ แอสตราเซเนกา
อืม
หรือว่า Johnson & Johnson นะนั่นก็เป็นสรุปเรื่องวัคซีนของวันนี้ครับคุณนพรัตน์
ครับขอบคุณครับคุณรัฐพลเรื่องวัคซีนเป็นเรื่องที่เราก็ติดตามทุกวันและก็มีมาฝากทุกวันทางของสหรัฐก็มีครับทางวันนี้The Associated Press รายงานว่าทำเนียบขาว เปิดเผย แผนงานสิทธิประโยชน์ทางภาษีเพื่อส่งเสริมให้คนอเมริกันออกมาฉีดวัคซีนมากขึ้นเพราะเขาบอกว่าช่วงนี้มีสัญญาณบ่งบอกว่าการรับวัคซีนของประชาชนเริ่มค่อนข้างอ่อนตัวลงและมีเจ้าหน้าที่ของทำเนียบขาวมองว่าทิศทางน่าจะลดลงเรื่อยๆโดยเฉพาะในกลุ่มคนที่มีอายุยังน้อยอยู่ซึ่งมองว่าตัวเองเป็นคนที่มีกลุ่มไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงสูงแล้วก็เริ่มมีความจำเป็นแล้วอันนี้วิธีที่เขานำเสนอคือว่าจะนำเสนอสิทธิลดหย่อนภาษีให้กับธุรกิจขนาดเล็กที่มีลูกจ้างไม่ถึง500คนที่อนุญาตให้พนักงานของตนลางานไปฉีดวัคซีนหรือลางานเพื่อพักหลังจากฉีดวัคซีนโดยมีเม็ดเงินสนับสนุนมาจากงบประมาณช่วยเหลือผลกระทบของโควิด -19 1.9 ล้านล้านดอลลาร์ที่เพิ่งผ่านใช้งานมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นแค่แผนการเดียวที่ทางประธานาธิบดีไบเดนนำเสนอออกมาเพื่อจะพยายาม ผลักดันให้จำนวนผู้รับวัคซีนในสหรัฐถึง 200 ล้านคนในเร็วๆนี้ในส่วนของบริษัทใหญ่ๆทางทำให้เขียวบอกว่าทำให้ขาวบอกว่าเนื่องจากมีงบประมาณสูงอยู่แล้วถ้าเป็นไปได้ช่วยกรุณาดำเนินนโยบายคล้ายกันคือส่งเสริมให้คนไปฉีดวัคซีนและจะได้ช่วยให้เกิด การมีภูมิคุ้มกันหมู่ในอนาคตเร็วขึ้นนะครับและปิดท้ายเรื่องนี้เป็นเรื่องโควิดแต่เราหักมุมมาในเรื่องของวัคซีนแบบเบาๆมีร้านเบเกอร์เรียกว่าร้าน pastry ละกันแห่งหนึ่งในฮังการีไม่อยู่ในเมืองบูดาเปสต์เมืองหลวงนะครับแต่ว่าอยู่ห่างไปนิดนึงเปิดตัวขนมใหม่ เน้นธีมวัคซีนต้องนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดผู้ที่ไปดูในข่าวจะเห็นภาพเรา
เป็นยังไง
เห็นรูปแล้วเหมือน
จะเป็นแก้วใส
ใช่ใช่
ใช่เป็นแก้วใสมีการเรียงมูสสีขาวสลับชั้นกับเหมือนกับเป็นพวก crumble ขนมอบ 2-3 ชั้นปิดท้ายด้วยเจลลี่และปักด้วยเข็ม
อืม
syringe
อืม
แค่นี้ไม่พอเขาออกมาหลายสีเขาบอกว่าเจลลี่เนี่ยจะประกอบด้วยสีต่างๆกันเพื่อเป็นตัวแทนของวัคซีนแต่ละยี่ห้อไล่มาเลยตั้งแต่สีส้มสดใส citrus จะเป็น วัคซีนของ บริษัท ชื่ออะไรเอ่ยแอสตราเซเนกาเหลืองเข้มจะเป็นของบริษัท จีนซีโนฟาร์มขณะที่สีเขียวมัทฉะจะเป็นของบริษัทไฟเซอร์สีส้มจะเป็นของสปุตนิกวีรัสเซียแล้วก็สีฟ้าจะเป็นของโมเดอร์นาซึ่งเขาบอกการเปิดตัวขนมพวกนี้เนี่ยคือหน้าตามันก็แบบเป็นเรื่องเป็นราวมากเพราะว่าตัว syringe ก็คือต้องฉีดได้จริงนะครับแต่มันเป็นเขาใส่เยลลี่ไว้ฉีดเขาบอกว่าการเปิดตัวเกิดมาเนี่ยขณะที่ทางรัฐบาลพยายามเรียกร้องให้ประชาชนรับล้านคนลงมาลงทะเบียนฉีดวัคซีนกันเถอะคนก็นั่งถกกันว่าแล้วตัวไหนดีแต่ความเป็นจริงคือไม่มีใครเลือกได้ได้ตัวไหนก็ต้องเลือก คนที่ทำขนมร้านนี้บอกว่าแต่วัคซีนของร้านเราไม่ต้องเลือกไม่ต้องลงทะเบียนไม่ต้องกลัวผลกระทบผลกระทบเดียวที่จะมีคือทานแล้วยิ้มสบายใจเขาก็บอกว่าเป็นมุมมองน่ารักน่ารักของผู้ที่อยากจะมองในบ้านบวกของวิกฤตโควิด -19 และวัคซีนซึ่งกำลังเป็นกระแสทุกคนติดตามอยู่ที่เล่าไปหลายเรื่องนะครับวันนี้ก็นำมาฝากกันส่งท้ายในวันนี้นะครับยังมีหลายประเด็นที่เรานำเสนอนะครับติดตามได้จากเว็บไซต์ของเรา voathai.com หรือว่าทาง Facebook Instagram และ YouTube ด้วยวันนี้หมดเวลาของเรา3คนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ